สบายดีพี่น้องเนาะ พวกข้าพเจ้าเขยผู้ไทยอยู่คนหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องอ่าเลาะยาม กับกระแตเนาะพี่น้องเนาะ พอใส่กับ ไฟแต่แต่หัวเว้นพุ่นเนาะ กับกระแตโอ้ พี่อยู่ไหนพี่ อยู่ไหนพี่ เลาะยามกับกระแตพี่น้องไป รุ่นเบิ่งน้ำกันหมดนี่ จะมียามยามกับกระแตเนี่ยแล้วก็จะพาพี่น้องรอต่อนกก่อนนกขอเนาะพี่น้อง นกขอหรือว่านกอ่ากระทาดงนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นนำกันเบิ่งว่าสิมาหรือบ่มาเลยนะได้เนาะ ไปพี่น้องนี่ฮอตบอล ฮอตบอลที่เฮาใส่กลับเลยพี่น้อง โอ้หลังนี่บ่ถือพี่น้อง อันนี้คือร่องรอยที่มันกินพี่น้องเห็นป่ะ ขาวๆนี่คือกระแตกัดมากระบอกกินพี่น้อง เดี๋ยวหลังๆหนึ่งพี่น้องหลังหนึ่งใส่ใกล้ๆกันนี่ หลังนี่ใส่ในค้อนพี่น้อง อยู่ในเข้าไปในนึง โอ้กลับมาบ่เห็นพี่น้อง เอาใส่ไว้บ้างนี่ โอ้ โอ้พี่น้อง เรียบร้อยกูจูดพี่น้อง เฮ้ยกระแตพี่น้อง ว้าวมันมัน โอ้ หมดจนขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ มาอะไรพี่น้อง แต้มแรกเนาะ กระแตนี่แหละพี่น้องกระแต ว้าวมันมานมันมาน นู้ คักเลยพี่น้อง ฮะ มันมานพี่น้องนี่ขออนุญาตปลดแล้วก็ ใส่กลับไปอีกเนาะพี่น้องเถื่อมีอีกเนาะ นี่ไปรุ่นเบิ่งอีกล้างหน้าพี่น้อง ต่อนกพี่น้อง ทีมงานเฮากำลังลงแต่เปพ <laughs> ปันปันพกยิงหมูเลยพี่น้อง เฮ้ยยิงนกพี่น้องไปไปเบิ่งก่อน ถึกบ่ถึก นกเข้ามาเนาะ นี่เขาต่ออยู่นี่พี่น้อง นี่เปิด เอ พี สามอยู่นี่ แล้วเขาขึ้นอยู่ภูงาไม้พุ่นเนาะ ยิงลงมาพี่บาน ยิงขามภาคมาพี่น้องเลย โอ้โหหมานบ่หรือบ่ได้ไหน ใส่ละเด้ ยิงแถวๆนี่แหละพี่น้อง โอ้ยหกตัวดิ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องไอ้ น้ำเกาะ อุ้ย โอ้บักไงเลยนี่ อ๋อตัว แม่นอยู่สายพี่น้อง โอ้กำมาหุ่มพี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้นกกระทาพี่น้อง นกกระทาแข้งเขียวแต่ว่าอยู่ในกล่องเป็นสีเหลือง <laughs> โอ้ ว้าวมาแล้วพี่น้อง แต้มหนึ่งพี่น้องแต้มหนึ่ง เฮ้ย อืบ โอ้ในป่าพี่น้องเอ้ยหกเลย ส่งหาจนเมื่อยเพื่อสิได้ยิง มันมานพี่น้องมันมาน ว้าว เต็มแรกพี่น้อง ไปเลาะรุ่นกันอีกพี่น้องตอนนี้เขายังมีเวลาต่อได้อีกเทื่อนึงเนาะ รุ่นเบิ่งอยู่ว่ะ สิมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้สิ้นหมูแล้ววะนี่ฮะ โอ้ตกจักศอก
สองสองป่า
สองศอกปลาย โอ้แสดงว่าใหญ่สมควรเลยเนาะ เผาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเรื่องไอ้หอยโอ้ยสะออนเลย โอ้ยเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้แต่ย่างแล้ว ไปเพิ่นสิเมื่อบ้านเลย เมื่อเฮากับเมื่อเมื่อ
พูนบ่ทาง
เออ
เออ
บางทีนะของเขามาเดี๋ยวผมก็เขาเลียวไปเห็นได้บอลแต่ตัวนอนนะเขานำทางเส้นนั้นมาเนี่ย
อืม
เออ
แม่นอะไร
มาบอลขี้ตุ่มมาเนี่ย
อืมอืม
เลยย่างเข้าไปพุ่น
เออย่างเข้าไปผูมันไปทราบนะ
มันเป็นมันเป็นห้อมทางรถเก่าอ่ะ
เออมันอยู่ในทางรถเก่า
เออแสดงว่ามันมันออกมาแถวมันเคยหากินนั่นแหละ
เออ
อืม
มันแลครบมา
บอลมันเคยหากินนะ
พอดีเพิ่นอันนั้นได้บ่
บอลนั้นห้องบอลเขาเอาไม้มันปลาปูห้องกันได้ให้ทางรถนะ
อืมอืม
หันรถแล้วมันยัง หันเลยเผาก็เผาอยู่
โอ้
บอลไม้มันปลาปูรถนะ
โอ้เพิ่นได้คลิปงามเลยเนาะ
โอ้คักคัก
เออ
บ่าวแอดเนาะ
บรรยายนำเลยเนาะ
แอดบ่าวผู้ไทยมื้อนี้โอ้เพิ่นได้ คลิปทำหมูพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งในช่องเพิ่นเนาะบรรยากาศเป็นจังได
มันก็ว่าสิมืออะไรมันก็ได้ยินเสียงหมาไหลแม่แม่จะบอกหมาไหล
คักแล้ว
มันได้ยินเสียงหมาก็ไม่ได้
หมูเจ็บมันบ่จัก
อ่าเพราะว่าผู้หญิงหันเราก็เราตอนเรายิงแล้วเราขึ้นมาหาสุข่อยแล้วเรามันแล่นขึ้นมาพี่ หมูน่ะมันอาจจะคิดว่าเออมันอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ เว้ากันอยู่ไอ้คันลงไปเราหาจะว่าเห็นมาจักว่า <laughs> มันก็กว้างก็ได้
ท่าน เพิ่นนอนไปเปื่อยทาอยู่แล้ว
เออ
ไปไปไปมึง
ไปเดี๋ยวไปมาเบิ่งกัน ทีมงานเฮาซ้ำหมูเป็นอะไร โอ้นอนยิ้มอยู่ไปจักพี่น้องบ้านนี่ พี่น้องสินหมูเนาะ สองสามบางไงเพิ่นก็ได้โอ้คักคักคัก
เฮากับซุมเฮาแล้ว
โอ้
โอ้หมาเพิ่นไล่เนาะพี่น้อง
โอ้
เพิ่นเอาหมาไปไล่ซอย
บ่ได้กินหมูกันนกแล้ว
โอ้หมามีลูกอ่อนอยู่ในคอก
เอาเจ็ดที่สามบ่ต่อนี่
เออ
นี่แหละคอยเว้านะ
โอ้
เออ
มัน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 พี่น้องเอ้ย
วันได้ตัววัน
มันได้สอง
ไปไปเบิ่งทีมงานเฮาเพราะว่าทีมงานเฮาก็ อ่าเป็นผู้ซ้ำเนาะได้อีกตัวหนึงเพิ่นก็ได้ไป
เออ ว่าสิมาเยอะ แอบภาคเนี่ยได้
โอ้ย เห็นอะไรอยู่นี่ฮะ โอ้เธอ บอดหมอ เพราะว่านอนอยู่ในเปนี่ก็ได้หมู
โอ
โอ้
ทุกคน
้
คือได้
พูดหนึ่ง
คือได้พูด คือได้พูด
พูด
พูดน้อยแท้
พูดหนึ่งกับสัตว์หนึ่งปะ
กันนึงเลยนะ ตันหนึ่ง พูดเลย
โอ้
มันมันนะ
เออเที่ยงน่ะเราก็ได้ได้พูดมาเนี่ยเนาะ
เราได้
เราก็ได้ได้
หมาตัวนึง
เราก็ได้ก็เลยได้สองกับสามพี่น้องเลย
เราก็ซ้ำด้วยเราก็ได้
เราก็ได้กันสามหนึ่ง
นอนเซ็งเลย
โอ้ขักกะลีนี่
เห็นไหม
มาเลยพี่น้องไอ้หอบนี่
ไปหา
เราจะไปเลาะเบิ้งบ้านมันนั้น
โอ้
นำทางเช่นนั้นลงไป
คักคักคัก
มัน ขาหักเบิ้งนึงมาโมยมันยังไปหันหมูนะมันชัดจวด
เอ อแต่ว่าทำมันนอนพักเนาะ
อืม
มันไม่ได้นอนเลยเลยมันซัดมาเลยเลยเลย
เออ
หมาอะไร
ไปเลยมานั้นก็มาตัวเดียวนำ
โอ้
เก่งเนาะหมานั่นก็เนาะ
โอ้สุดยอดมานั่นก็ เฮาเวกเวกแต่ว่ามันมันบุกล้าเฮาไปคือมันเลย
เออเฮา
เออ
มันเลน
โดดเขาโดดออกแล้ว
มันเลนหันยับหันยับหันยับแต่ว่ามันก็ไหวอยู่แต่ขามันนะฮะมันเลนสามขาก็ไหวเลย ชัดจวดจวดจวดมาจะบิดเฮา
มันมันอยากโดดสักคนเลยบ่
แต่บิดนะมันมันจะขึ้นไปทางพุ้นแบบนี้มันไปฆ่าไม้หักตัดไม้ได้บักเงา
เออไม่ควง
มันต้องลงมาทางพี่แน่นอนเลย ข้าวเดียวมาเฮาลงมาลีชัดนะเชื่อคอยเลย คอยกันโตมาย่างขัดตาโตไม้เก้าเขาตัดประมาณนี้แหละ จะมันชัดนะเชื่อกับชีกะชีหึ้นนี่
ตัวไม่เพียงเอิก
โอ
เลยนะ
้
แต่ชีหึ้นต่อไม้นี่เลย
สำคัญไปเลย
ซัดมาในนี้ก็ยิงเยอะยิงเนี่ยนี้บ่ถึงบ่ทันได้ยิงเนี่ยซัดมานี่ยิงในนี้เลย
เออ
ยิงระยะสองเมตร
จี้เลย จี้เลยเนาะเผาคนเลย
โอ้ คือว่า
เอากระตูอันนี้ก็ล้ม
คือว่าโชคเฮาอาลีเนาะหมูยังมาให้ระยะซำนี้เนาะ
ซัดมาชื่อยิงในนี้เลย บ่อยู่
สุดยอด
ซัดไปอีกประมาณชับหมูโพนจึงได้ซึ่งยังบ่ล้มยัดปืนยิงนี่
แต่ยังยืนอยู่ พอโท
ยัดปืนยิงอีบ้านนึงยังได้ล้มล้ม
ล่มเฮายังบ่เรียบร้อย
ล้มก็ยังมาตายคือเรามาแล้วก็ ซ้ำอีบ่เราซ้ำแล้วซ้ำตาย เราซ้ำอีบ้าน
อันน่ะ
โอ้สุดยอด
ถ้าเจ้า
ก็เลยได้ซีนซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
สามใต้นี้ได้สองสามติ
หมดแล้ว
คักคักคัก
ก็ได้
อ่ะ เริ่มเบิดแสงตะเวนแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะได้ เตรียมอาหารนะพี่น้องเอ้ย เนาะส่วนหนึ่งเขาก็เฮ็ดอาหารเนาะส่วนหนึ่งก็ ย่างไว้เนาะ
เอา
ฮะ
เอา
ซอยกันพี่น้อง
โอ้เพื่อสิหาได้นี่
เออเนี่ย ซีนมัน อ่ะดิมันไม่ได้มีมันโอ้โหป้า ตุ้ยอีซับมลังนี่จะเป็นห้อง
มีแต่ซีนเลยเนาะ มีแต่ซีนกับหนังเลย
อื่นนะครับก็ ตื่นมาหาเงินเข้าน้ำแล้วก็
ยามกลับ
พยายามกลับแล้วก็เตรียมให้กินมื้อไปเช้า
อืม
มันมีการไปหาเต้าแล้ว
สิ้นสันพี่น้องเอ้ย
อืม ออกส้มๆเนาะ
อืม
กินส้ม
ชิมสมนั่นแหละ แบบไม่อยากขันสมเลย
อืมแซ่บดี
ต้องคันส้มเลย
มัน
ชิ้นฉันนะอันนี้นะ
มันหอม
เป็นของฉันแล้วนี่นะ
อ๋อครับครับ มาหอมเลยกินชิ้นหมูพี่น้องเอ้ย อืม
ครับ
ครับครับ อร่อย
มีเนียม <laughs> เนียมแล อืม
สดๆเลยพี่น้องเอ้ย ให้ได้ทำมาประทานตอนผลเผาพี่น้องเอ้ย
อืม
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งตอนเพิ่นซ้ำอยู่
ข่าวคาหันเลย
คลิปเบาแอดเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนเพิ่นซ้ำหมูนะพี่น้อง ประมาณที่ซ้ำสองบาท เขากำลังต่อ
เอาชีเฮ็ดหยังกินอันนี้นะ
ต่อนกอันนะอยู่
นะขันชมแล้วก็เนี่ย
ต่อนกกระทาอยู่
กอยนะกอยซีนหมู
เยอะ
ต้องไป
ขันชมนะ
ซ้ำหมูทึกๆเลย
ขันชมแล้วก็โย่เลยแหละทุกคนเลย โย่
อ่ะ
มาตาอาหารแรงนะทุกคนนะมามากินข้าวน้ำกันบัดนี้
ตัวนี้ตัวที่เขาเตรียมเห็ดแห้งพี่น้อง ตัวนี้กำลังย่างอยู่เนาะส่วนหนึ่ง
ได้อาหารดีนะมัน
ก็สิแล้วแหละ
แซ่บหลายนะ
แต่ว่า กินข้าวก่อนพี่น้อง มามา มากำลัง
มาบลีลา
เรียบร้อยหมดเลย อ๋อตัวนี้ปิ้งเนาะ ตัวนี้ไม่ยั้งตัวนี้ ฮะ
บ่ต้องถามนะติ
ต้มเอา
ก้อยวันนี้ถือว่าได้พี่น้องโอ้
โอ้ย
อ่ะกิโล
ปิ้งหมูสดๆตัวนี้ปิ้งเนาะ
เลย
เอาเลยเอาเลย
ตับเจียวเอามาพี่น้องมา โอ้ถือว่าสุดยอดเลยเมนูนี่
อ่ะพักเอาไปไงมา
อืมนี่ครับ
เออ
อืม
พักไปจดงานมาแล้วนะ
ครับครับ เทออกเลยมือสุดท้ายแล้วล่ะ
อืม
อืม
อาทิตย์ไม่สองอย่าง
อืม
ไว้มันเคยได้ใช้
อืมอืม
พักไปจนเหี่ยว
อืมปิ้ง
อืมมันสุดสุดกกเลยเหรอ คืออะไร
อืม
เลยส้มเนาะ ดี
อืมอืม ชุดกกเลยไปท่าน
อืมสุดยอดนะ
อืม
อันนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับครับพี่น้องครับ ปิ้งกับสิ้นชั้นผู้ปิ้ง
โชนโชนมันตัวนั้นพังมากแล้ว เพลงนั้นแล้วบ้าง
อืม
มาหาหน้ามาไว้
อืมมาแล้ว
<laughs> กันพอกันนะ ขันย่ามแรงน่าจะอยู่ประจำ
อืม
พูดแล้วเกี่ยวเข้าพูดแล้วอย่างไรกลับมา
ฮะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อิ่มคักปัญญัง เสร็จเนาะปิ้ง เหลือแต่ตัวนี้ไว้ซ้ำอีกตอนดึกพี่น้องเอ้ยจะหน่อยหิวเข่าอีกเนาะ ทีมงานเหลือแต่ ปลาบอลคนสุดท้ายยังบอลออกอยู่พี่น้องเลย
แซ่บ
แซ่บร้ายมันไปกินสมใจอยากเพราะว่า เขามารอคอยมาหลายมื้อนะพี่น้องเอ้ย
ไปปั่นมาหลาย
สี่มื้อแล้วเออ โอ้ถือว่าสมสมควรเนาะแต่ว่าได้กินสมใจอยากละ กักพี่น้องแล้วเขาก็จะหลังจากนี้เขาก็จะอ่าย่างตัวที่ซีนที่มันยังเหลือเนาะพี่น้องเนาะ
กินให้มันไม่เท่านะบ่
ย่างให้เป็นชิ้นแห้งที่ยังไว้ไปกินเมื่อไปกินอยู่เฮือนเนาะโอ้ถือว่าสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยหอมนี่ ไปติดตามกันต่อไปพี่น้องเอ้ยพบพ่อกัน คลิปหน้าเนาะขอบใจสำหรับการติดตามชม บ๊ายบายพี่น้อง